มาค่ะพี่น้อง 10 อันดับนะคะสำหรับหมอลำฝ่ายหญิงนะคะที่มีผู้ติดตามเยอะที่สุดค่ะพี่น้องล่าสุดนะคะสำหรับทางด้านแอปดำนะคะถึงกับไม่ทนได้มีการจัดอันดับนะคะสำหรับหมอลำฝ่ายหญิงที่มีผู้ติดตามเยอะที่สุดค่ะพี่น้องในแอป TikTok เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้ว 10 อันดับนี้นะคะสิมีศิลปินที่ FC แฟนคลับหลายคนชื่นชอบบอเข้ากับมารอเบิ่งกันนะคะสำหรับยอดติดตามค่ะพี่น้องก็แสดงให้เห็นได้หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของคุณภาพนะคะของหมอลำท่านนั้นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ในเรื่องของ FC แฟนคลับจังสีว่าหลายบอเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องนะสำหรับทางด้านแอปดำนะคะเอินว่าถึงกับเดือดเนาะพี่น้องเนาะได้มีการออกมาเผยสำหรับ 10 อันดับหมอลำนะคะเรื่องต่อกรฝ่ายหญิงนะคะที่มีคนติดตามใน TikTok มากที่สุด อัปเดตกลางปี 2568 ค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันนะคะว่า 10 อันดับนี้มีผู้ใดแน่นะคะเอามาเบิ่งกันค่ะพี่น้องนะคะสิเอาอันดับหนึ่งก่อนบอนะคะหรือว่าสิเอาจากอันดับที่ 10 นะคะเอามารอเบิ่งกันนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องนะสำหรับอันดับที่ 10 ได้แก่ทางด้านปันปันจริยานะคะผู้ติดตามเท่าไหร่ ผู้ติดตาม 100,000ค่ะพี่น้อง ผู้ติดตาม 100,000 ถือว่าหลายเด้นะคะถือว่าหลายเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับยอดการกดถูกใจค่ะพี่น้องกับประมาณ 1.7 ล้านค่ะพี่น้องถือว่าสุดยอดมากๆเนาะพี่น้องเนาะมาเบิงอันดับที่9ค่ะพี่น้องได้แก่แต้วสุกัญญานะคะสำหรับผู้ติดตามอยู่ที่ 113,000 ค่ะพี่น้องนะคะถือว่าไม่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับยอดกดใจนะคะอยู่ที่1,300,000 1,300,000การกดถูกใจเนาะพี่น้องเนาะมากันต่อเลยค่ะพี่น้องนะคะหลายคนนี่ก็อยากรู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะว่า อันดับที่ 1 จะเป็นใครเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยนะคะว่าโดนใจ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนอย่างแน่นอน ก็อย่าสะพึงกดออกค่ะพี่น้องนะคะรอฟังจนถึงอันดับที่ 1สกอนต่อมานะคะอันดับที่ 8 เป็นใคร อันดับที่ 8 ค่ะพี่น้องได้แก่ แป้งณัฐธิดาเสียงอีสานนะคะสำหรับผู้ติดตามอยู่ที่ 116,000 ผู้ติดตามนะคะสำหรับยอดกดไลค์นี่จำนวน 1,600,000 ใจนะคะที่ว่าสุดยอดอีหลีมาต่อกันเลยค่ะพี่น้องสำหรับในอันดับที่ 7 นะคะอันดับที่ 7 ได้แก่ยูริพรทิตาค่ะพี่น้องสำหรับผู้ติดตาม 120,000 ผู้ติดตามนะคะถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับยอดกดใจนะคะอยู่ที่ 2.7 ล้านเนาะพี่น้องเนาะนะคะมาต่อกันเลยค่ะพี่น้องสำหรับในอันดับที่ 6 นะคะได้แก่แนนวัญญพรนะคะสำหรับผู้ติดตามโอ้ถือว่าหลายได้ดีนะคะสำหรับผู้ติดตามอยู่ที่ 175,000 ผู้ติดตามเนาะพี่น้องเนาะยอดกดใจนะคะสำหรับยอดกดใจอยู่ที่ 2.8 ล้านการถูกใจเนาะพี่น้องเนาะนะคะมาต่อกันเลยค่ะพี่น้องในอันดับที่ 5 ใกล้แล้วเด้มาถึงครึ่งทางแล้วค่ะพี่น้องสำหรับอันดับที่ 5 นี้ได้แก่บิวจิตรชริยาค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสำหรับบิวจิตรชริยาเฮากะนึกถึงผลงานเพลงของเพิ่นในหลากหลายผลงานเพลงเอิ้นว่ามีแต่เพลงดังๆทั้งนั้น แล้วก็เพิ่นก็เป็นคนเสียงดีนะคะเสียงดีเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่แหละสำหรับผู้ติดตามถือว่าไม่ธรรมดาค่ะพี่น้อง ผู้ติดตามอยู่ที่ 268,000 ผู้ติดตามเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับยอดกดใจนะคะอยู่ที่ 5.4 ล้านการถูกใจค่ะพี่น้องนะคะต่อมาเลยนะคะในอันดับที่ 4 ได้แก่แพรวธิดา ผู้ติดตามอยู่ที่ 291,000 ผู้ติดตามค่ะพี่น้องนะคะสำหรับยอดกดใจอยู่ที่8ล้าน9แสนการถูกใจนะคะต่อมาเลยค่ะพี่น้องสำหรับอันดับที่ 3 นะคะบอกเลยสำหรับศิลปินคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะพี่น้องนะคะบ่ธรรมดาโอ้โหผู้ติดตามเนี่ยถือว่าเยอะมากๆ อันดับที่ 3 นี่ได้แก่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องเป็นจังใดเขามาอยู่ในหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ประมาณ 2 ปีกว่านะคะแต่ว่าสำหรับผู้ติดตามในแอปดำค่ะพี่น้องตอนนี้พุ่งไปแล้ว 500,000 กว่าผู้ติดตามถือว่าสุดยอดมากๆ แล้วสำหรับยอดกดใจค่ะพี่น้องอยู่ที่15 ล้าน โอ้ ถือว่าสุดยอดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันอีกค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันอีกนะคะในอันดับที่2นะคะสิเป็นผู้ใดอันดับที่2ค่ะพี่น้องได้แก่ก้อยชาลินีนะคะโอ้นางเอกตุ๊กตาบาร์บี้ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับผู้ติดตามอยู่ที่ 642,000 ผู้ติดตามค่ะพี่น้อง แล้วก็สำหรับยอดกดใจอยู่ที่ 16.3 ล้านการถูกใจเนาะพี่น้องเนาะมาในอันดับที่ 1 กันเลยนะคะอันดับที่ 1 ผู้เจ้าคิดว่าเป็นผู้ใดนะคะบอกเลยนะคะว่า ศิลปินคนนี้นี่เทิงงามเทิงเสียงดีค่ะพี่น้องนะคะทัศนคติดีนะคะมีลูกสาวแล้ว2คนนะคะมีลูกสาวแล้ว2คนนะคะเอาผู้เจ้าคิดว่าเป็นผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะขึ้นต้นด้วยออ่างค่ะพี่น้องเอาให้เดาจักหน่อยสักก่อนนะคะลองคอมเมนต์มาบอกมาจากกันได้นะคะเมื่อจะว่าอันดับหนึ่งคือใครนะเอาบ่ละใหญ่ห่างมาเฉลยกันเลยสำหรับอันดับที่1ค่ะพี่น้องได้แก่ทางด้านแอนอรดีนะคะโอ้ยผู้ติดตามนี้ถือว่าสุดยอดอีหลีผู้ติดตามอยู่ที่ 780,000 ผู้ติดตามค่ะพี่น้องไกลละตัวนี้อีกนิดเดียวก็จะได้ล้านแล้วนะคะถือว่าสุดยอดจริงๆนะคะแล้วก็มาเบิ่งกันสำหรับยอดกดใจนะคะอยู่ที่10 ล้าน10 ล้านค่ะพี่น้องนะคะสำหรับยอดกดใจนะคะถือว่าสุดยอดนะคะก็ได้อันดับที่1ไปเนาะพี่น้องเนาะนี่คือ 10 อันดับนะคะที่ทางแอปดำค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการจัดอันดับเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นมาแต่ละศิลปินที่ได้กล่าวมานี่นะคะถือว่า มีแต่ระดับแบบตัวท็อปๆนะคะของแต่ละคณะเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะอย่างทางด้านปันปันจริยานี่แหละค่ะพี่น้องกับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอีกแน่ล่ะนะคะแพรวธิดาจังสี่ค่ะพี่น้องทางด้านแนนวัญญพรนะคะแต้วสุกัญญาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก้อยชลินีแอนอรดีจังสี่เอิ้นว่ามีแต่ระดับแบบตัวท็อปๆทั้งนั้นเลยเนาะพี่น้องแล้วก็สำหรับผู้ติดตามแต่ละศิลปินนะถือว่า ไม่ธรรมดานะคะโอ้พี่น้องแอปดำนี่เพิ่นถึงกับบ่ทนเนาะพี่น้องเนาะจนได้มีการจัดอันดับเองเลยนะคะอันนี้เป็นฝ่ายหญิงเนาะพี่น้องเนาะส่วนฝ่ายชายก็ต้องมารอเบิ่งอีกทีนึงนะคะว่าผู้ติดตามเยอะที่สุดจะเป็นใครเนาะพี่น้องเนาะเราก็มารอเบิ่งกันนะคะแล้วมีหนำซ้ำค่ะพี่น้องทางนั้นแอปดำเพิ่นก็ยังได้มีการออกมาชี้แจงอีกนะคะว่าการจัดอันดับนะคะการใช้ TikTok นะคะส่วนตัวโดยยึดช่องทางที่มีผู้ติดตามมากที่สุด และการจัดอันดับจัดเป็นกลุ่มนะคะการเป็นหมอลำเรื่องต่อกรฝ่ายหญิง ยึดจากการมีบทบาทหน้าที่ในการแสดงด้านหมอลำเรื่องต่อกรที่เห็นได้ชัดเจน ส่วนนุ่นธิดาพรใหม่พัชรี แพรวพราวแสงทอง เด่นชัดในกลุ่มหมอลำซิ่งมากกว่าเลยไม่ถูกจัดในกลุ่มนี้นะเอานี่ก็ถือว่า ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิโดนใจ FC แฟนคลับนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับ10อันดับที่ได้กล่าวมานี้นะคะนี่หลายคนก็เลยบอกว่า3อันดับแรกนี่เอิ้นว่าเป็นระดับเบอร์ต้นๆเลยบ่ว่าสิเป็นแอนอรดีก้อยชลินีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสุดยอดอีหลีนะคะกว่าสิมีผู้ติดตามหลายคักขนาดนี้ค่ะพี่น้องนะคะบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้ FC แฟนคลับหลายคนต้องได้เห็นอีหยังหลากหลายอย่างในตัวศิลปินจังได้มีการมาติดตามเนาะพี่น้องเนาะติดตามเพราะอะไรนะคะหลายคนก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปบางคนมักในเรื่องของเสียงจังซี่บางคนมักในเรื่องของหน้าตานะคะก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอาละค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ได้เอามานำเสนอสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ